โอ้โหคลิปนี้นี่ข่าวอย่างเดือดน่าจะเป็นคลิปตลาดซื้อขายนักเตะที่สนุกมากนะครับช่วยกันกดไลค์กดติดตามกันเข้ามานะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารของแมนยูเต็ดเดี๋ยวคืนนี้น่าจะมีไลฟ์สดพูดคุยนะครับผมน่าจะมาประมาณ3ามทุ่มนะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงแต่สำหรับคลิปสรุปข่าวคอนเทนต์ที่ลงในตอนเช้านะครับอย่างที่ทุกท่านทราบกันไปเมื่อวานนี้เป็นวัน กำหนดการที่นักเตะจะเดินทางมารายงานตัวฝึกซ้อมสำหรับนักเตะกลุ่มแรกร็แรกที่มันจะมีโปรแกรมรับใช้ทีมชาติก็เรียกได้ว่าคึกคักกันพอสมควรนะครับบรรดานักเตะอย่างวันพิซากา้ากาเซมิโลเมสันเมาฮานนิบาลเมดบรีอังเดรโอนาน่าอามัดเดียโลลินเดอร์เลฟแฮร์รี่แม็กควหรือแม้กระทั่งมาคัตแลตฟอร์ดก็ถูกพบที่ แฮริงตันนะครับเดินทางมารายงานตัวล่าจะมีนักเตะคนอื่นด้วยแต่รายชื่อที่ผมกล่าวไปพวกนี้เนี่ยก็จะถูกนักข่าวผู้สื่อข่าวจับภาพแล้วก็รวมถึงสโมสรปล่อยภาพด้วยลงทางออฟฟิเชียลอย่างเป็นทางการเช่นเดียวกันทีนี้น่าสนใจคือไทยเลวมาเลเซียไปไหนมาเลเซียมึงหายไปไหนอีกแล้วเย ต่างประเทศใน X หรือว่า Twitter นี่ตามหาตัวมาเลเซียหายไปอีกแล้วนะจริงๆแล้วอะ่ะเมื่อสักครู่นี้ผมลืมพูดชื่ออันโตนี่ไปอันโตนี่ก็ถูกสโมสอนเนี่ยถ่ายภาพว่ามารายงานตัวฝึกซ้อมเหมือนกันนะครับแอนโตนี่ไม่ได้หายไปนะผมลืมอ่านชื่อไปแต่มาเลเซียเนี่ยหายจริง ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับว่าไทยเร็วมาเลาเซียจะปรากฏตัวมีพงมีภาพมาฝึกซ้อมอย่างเป็นทางการในตอนไหนเมื่อสักครู่นี้พูดถึงชื่อของอามาัดเดียโลล่าสุดข้อมูลจากฟอร์บิซิโอโรมาโนนะครับสมโมสรแมนเชสเตอร์ยูเอตทําการวางแพผนที่จะขยายสัญญาฉบับใหม่ให้กับอามาัดเดียโลหลังสัญญาฉบับปัจจุบันกำลังจะหมดลงสมโมสสมีความสุข กับการมีอามัดอยู่ในทีมพึงพอใจกับพัฒนาการเรื่องของฝีเท้าเชื่อมั่นในพรสวรรค์ของเขาและน่าจะกลายเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของทีมในซีซั่นที่จะมาถึงนี้แล้วก็แล้วก็อยู่ในแผนการทำทีมของเอลิกเทนฮากอย่างแน่นอนสำหรับอามัดเดียโลอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากฟอร์บิซิโอโรมาโนในส่วนของไม้เขียวเมสันกรีนวูดนะครับข้อมูลจากออนสตีนผู้สื่อข่าวทียหนึ่ง เจ้าตัวเข้ามารายงการตัวกับสโมสรที่แคริงตันในช่วงเช้าเมื่อวานล้วได้เจอกับบรรดาเพื่อนๆไปแล้วได้พบปะพูดคุยเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆและรวมไปถึงเข้าไปคุยกับทีมงานฝ่ายบอร์บริหารเพื่อพูดถึงเรื่องของการย้ายทีมซึ่งเจ้าตัวนั้นก็มีข่าวผัวพันกับลาซิโอโอลิปิกมร์เซยและรวมถึงยูเวนตุสสถานะยังคงเหมือนเดิมคือเจ้าตัวนั้นยังไม่ได้ย้ายทีมแล้วก็จะทําให้เขา ไม่ได้มีส่วนร่วมในการฝึกซ้อมของทีมอันนี้เป็นข้อมูลจากเดวิดออนสตีนนะครับในส่วนของสโมสรที่มีแนวโน้มมีโอกาสที่จะได้ตัวกรีนวูดมากที่สุดชั่วโมงนี้คือทีมจากลีเอิงฝรั่งเศสโอลิมปิกมักเซยที่ก็มีโรเบโตเดซาบี้เป็นโค้ชคนใหม่นั่นเองนะครับข้อมูลจากโรมาโนเขาบอกว่าเป็นที่เข้าใจกันว่าโอลิมปิกมักเซยได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับแมนยูเอต็ดพิจารณาแล้วในการขอซื้อตัวไม้เขียว ทั้งสองสโมสรอ,อยู่ในขั้นตอนการพูดคุยเจ,จียจากีดวูดเป็นเป้าหมายหลักของหมักเซยการทำข้อตกลงร่วมกันกำลังที่จะใกล้เข้ามาแมนยูเต็ดเปิดกว้างในลักษณะของการยืมตัวพร้อมเงื่อนไขในการซื้อขาดรวมถึงเงื่อนไขส่วนแบ่งการขายในอนาคตอีกด้วยแต่ล่าสุดเนี่ยเบื้องต้นคือหมักเซยยืย่นข้อเสนอมาแล้วนะครับอย่างเป็นทางการแล้วเดี๋ยวคลิปนี้เรามาพูดคุยกันไม่ใช่แค่ประเด็นของกรีดวูดอย่างเดียว ไม่ใช่แค่ประเด็นดิวขาออกรวมถึงดิวขาเข้าเมื่อคืนนี้โอ้โหมากันแบบตุบตับตุตบต,ตับเลยตอนตีสี่ตีห้าอิ s c ออสอีสคสวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับคิดสรุปข่าวประจำวันที่9เดือน7ปี2567ขอโคนละ1ไลค์หนึ่งการกดติดตามขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชายไขย่กูมิงการันตีด้ยอดขายอันดับหนึ่งของไทยหมดปัญหาขนรุงรัง เรามาะระวังของปลอมกันด้วยของแท้ต้องมียอดการสั่งซื้อ10,000ชิ้นเป็นต้นไปผมทิ้งช่องทางการสั่งไว้ที่ปักบุตรคอมเมนต์วีดีโอ YouTube ด้านล่างสําหรับหน้าร้านทางช้อปปีฝากกันด้วยครับสําหรับเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิงและสละท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่เป็นสายรักสุขภาพอยากที่จะคุมน้ําหนักติดน้าหวานแต่กลัวอ้วนอยากให้ร้อนนะครับโกโก้ชงดื่มตายูจินผลิตภัณฑ์ของ ยูจินนั้นมีเครื่องหมายทางเลือกเพื่อสุขภาพอร่อยเข้มข้นไม่มีน้ําตาลไม่อ้วนไม่ทําลายสุขภาพแถมยังช่วยเบิ์นไขมันคุมหิวใครยังไม่ลองอยากให้ลองนะครับสามารถไปสั่งก็ได้ที่ช่องทางหน้าร้านของเวตาคอสเมติกที่เป็นตัวแทนจําหน่ายผมทิ้งช่องทางการสั่ง,งที่ปักบุตรคอมเมนต์วิดีโอ u t u b e ด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับฝากด้วยสําหรับสปอนเซอร์ของเราทั้ง2เจ้าท่านผู้ชมครับมากันที่คอนเทนต์สรุปข,ข่าวในคลิปนี้นะครับเรื่องของ เจดอนซานโช่หลายๆคนก็จับตาดูว่าเฮ้ยซานโช่เดินทางมารายงานตัวตามกําหนดการไหมซึ่งจากข้อมูลข่าวคือซานโช่ไปรายงานตัวแต่ทีนี้เนี่ยมันน่าสนใจตรงที่เฮ้ยจะเป็นยังไงจะมีพงมีภาพฝึกซรงฝึกซ้อมมาไหมเชื่อไหมครับสมโมสรไม่ปล่อยภาพซานโช่เลยหรือแม้กระทั่งนักข่าวที่ไปดักรอถ่ายรูป ก็ไม่สามารถมีใครที่จับภาพซานโชได้เจ้าตัวอาจจะก้มแอบไม่ให้มีใครเห็นหรือเปล่าก็เป็นไปได้เหมือนกันนะทีนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์อิมนิงนิวสื่อท้องถิ่นก็ไปขุดคุยว่าเฮ้ยสถานะสเตตัสปัจจุบันของซานโชเป็นยังไงเมื่อกลับมารายงานตัวปรากฏว่ายังคงเหมือนเดิมนะครับจากตอนที่เขามีปัญหากับเอริกเทนฮากซึ่งก็ถูกตัด มาให้มีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่ทั้งในแง่ของการใช้ห้องแต่งตัวการฝึกซ้อมหรือแม้กระทั่งการรับประทานอาหารสเตตัสสถานะของ aime, ซานโช่ข้อมูลจากไทลอนมาเชลผู้สื่อข่าว ainsi, จากแมนเชสเตอร์อินนิงนิวสื่อท้องถิ่นเขาบอกว่ายังคงเหมือนเดิมคือห้ามยุ่งเกี่ยวกับทีมชุดใหญ่สมโมสรต้องการขายซานโชเท่านั้นในเวลานี้แสดงว่า ยังไม่ได้มีการขอโทษยังคงเหมือนเดิมนะครับสำหรับการมาในงานตัวของซานโชในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมาตามกำหนดการนะครับอันนี้ก็นำมาฝากกันสำหรับเรื่องของซานโชจริงๆแล้วว่าซานโชล่าสุดมีข่าวกับยูเวนตุสเห็นว่าตัวเองนั้นดูจะให้น้ำหนักกับการย้ายไปที่อิตาลีสนใจยูเวนตุสเป็นพิเศษ ข้อมูลจากัลเฟโดเปดูล่าได้มีการปัดข้อเสนอสำคัญที่ติดต่อยื่นเข้ามาเจ้าตัวดูจาให้ลำดับความสำคัญนะครับไปที่การย้ายไปอยู่กับยูเวทางยูเวเองกรณีที่จะเสริมทัพเข้ามาการปล่อยนักเตะในตำแหน่งริมเส้นอย่างเฟเดรโกเคียซ่าก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกันถ้าเกิดปล่อยเคียซ่าได้อาจจะมีโอกาสได้ซานโชเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าจะปรับตัว จะได้ย้ายไปอยู่ทีมไหนทีนี้นะครับท่านผู้ชมในส่วนข้อมูลเรื่องของกาเซมิโลนะเจ้าตัวก็มาในงานตัวฝึกซ้อมตามปกติท่ามกลางข่าวที่เชื่อมโยงกับซาอุดีอาระเบียโปลีกแต่ว่าจะได้ย้ายหรือเปล่าเนี่ยข้อมูลจากโรมาโน่เหมือนเดิมนะครับคือยังคงเปิดกว้างยังคงมีการติดต่อพูดคุยกันระหว่างตัวแทนเอเจนของกาเซกับสโมสรในซาอุดีอาระเบียโปรลีก เขาคงต้องคุยเรื่องของเงื่อนไขสัญญาส่วนตัวให้มันเสร็จรู้ล่วงไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปสเตทกับทางคุยที่สโมสร m a แมนยูเต็ดสำหรับสโมส,สรซาอูที่ต้องการตัวกาเซะนะแต่ทีนี้เนี่ยมันยังไม่มีข่าวว่าเงื่อนไขสัญญาส่วนตัวของกาเซมิโลบรรลุเรียบร้อยเสร็จสิ้นดังนั้นสถานการณ์คือยังคงเหมือนเดิมมีโอากาสย้ายทีมแต่ช่วงนี้ก็ลงฝึกซ้อมกับสโมสสไปก่อน แล้วพอเผอเนี่ยถ้าเกิดจนถึงช่วงใกล้ๆกลางเดือนนะครับที่แมนยูเอต็ดกำลังจะบินไปอุ่นเครื่องทัวร์ปีซีซั่นถ้ายังไม่ได้ย้ายก็คงเดินทางไปด้วยตามปกติสำหรับนากษะเมของเราในขณะที่นักเตะอีกคนนึงนะครับที่ถูกบรรดาสื่อมวลชนแล้วก็แฟนบอลจับตามองในการมารายงานตัวครั้งนี้นั่นคือมาคัสแรดฟอร์ดข้อมูลจากแซมอนสโตนผู้สื่อข่าวเทียหนึ่งสายตรงสโมสรของ BBC นะครับนาสโตนให้ข้อมูลว่าแรดฟอร์ด ได้มีการเริ่มทำงานฟิตสภาพร่างกายในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนที่จะมารายงานตัวอย่างเป็นทางการนะครับตามวันที่สโมสรน,นั้นกำหนดซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของความมุ่งมั่นที่ฤดูกาลที่จะถึงนี้เจ้าต,ต,ตัวต้องการที่จะพลิกฟื้นฟอร์มการเล่นที่เขาเคยทำได้3าสิประตูในฤดูกาล2023ให้กลับคืนมาอีกครั้งมาว่า โปรเจกต์แลตฟอร์ด40ประตูว่าไงครับเทนฮากจะปัดฝุ่นเอามาใช้งานอีกรอบนึ่งไหมหลังจากที่พัดพับโครงการไปท <laughs> ่านผู้ชมครับขยับกันมาที่เรื่องของลูกชอกันบ้างเจ้าตัวนะครับก็พูดถึงการที่เอรด็กเทนฮากได้ทำงานต่อที่แมนยูแยตเจ๊แกบอกลักษณะอารมณ์ประมาณว่ามันก็เป็นเรื่องที่สมเพสสมผลอยู่แล้วมองว่าแมนยูแตกำลังพัฒนาถึงแม้จะเจอซีซั่นที่ยากลำบาก แต่จากผลงาน2ปี2โทร h y ี่มันก็เป็นเหตุและผลว่าทำไมเทนฮารได้ทำงานต่อแล้วก็นักเตะทุกคนในห้องแต่งตัวดูจามีความสุขแฮปปี้แล้วก็ให้การสนับสนุนเจ้านายนอกจากนี้นะครับลูกชอวยังได้บ่อกว่าเอริกเทนฮารได้มีการส่งข้อความหาเขาก่อนเกมที่อังกฤษจะลงสนามพบกับเนเธอร์แลนด์ในรอบรองชนะเลิศฟุตบอลยูโรเจ๊ก็บ,บอกประมาณว่า คงไม่สามารถที่จะบอกได้นะว่าเขาส่งอะไรมาแต่ก็มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างตลกดีบอกผู้คุณไม่ได้จริงๆแล้วผมหวังว่าจะได้นำเรื่องนี้กลับไปคุยกับเขาทีหลังเออเทนฮากส่งข้อความหาลูกชอเรื่องอะไรก่อนเกมที่อังกฤษจะเจอกับเนเธอร์แลนด์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าลูกชอบอกว่ามันตลกดีมันฮามากเลยอาจจะเป็นเชียร์ให้เนเธอร์แลนด์ ชนะอังกฤษหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับข่าวต่อไปนะครับมากันที่เรื่องของพีอ่อ้นเอ้ยโซฟิยานอัมระบัดกันบ้างอัมระบัดนะครับข้อมูลจากคอลีอโดเดโลสปอร์ทที่เป็นสื่อสายเกาโชเซอาระบุว่าโซฟิยานอัมระบัดยังคงมีความฝันยังคงมีความต้องการอยากกลับมาค้าแข้งในโลละครแห่งความฝันอีกครั้งถึงแม้ว่าเจ้าตัว จะได้รับความสนใจจากบรรดาสโมสรในลีกตุรกีก็ตามข้อเสนอนะครับตัวเลขประมาณ15ล้านยูโรอาจจะเพียงพอที่จะทำให้ฟิออเรนติน่าปล่อยตัวอาราบตรัตขึ้นอยู่กับว่าแมนยูคิดยังไงเกี่ยวกับอาราบัต15ล้านยูโรตีเป็นตัวเลขปอนคือ12.7ล้านปอน ข้อมูลจากฟอร์บิซิโอโรมาโนนะครับที่ไปเปิดเผยผ่านทางช่องดียูเตสแตนของมาโกบิดเขาบอกว่าอาระบ,บัติก็ยังคงรอแมนยูเตตอยู่เหมือนเดิมทางสโมสสเองกำลังใช้ระยะเวลาความคิดกำลังตัดสินใจว่าจะทำการเซ็นสัญญาคว้าตัวอาระบ,บัติมาร่วมทีมอย่างถาวรไหมแพ็กเกจที่ฟิออตั้งไว้คือ 21ล้านถ้าเกิดผมจําตัวเลขไม่ผิดนะครับประมาณ21ล้านแต่เนี่ยเดโลสปอร์ตเขาบอกว่า15ล้านยูโรหรือประมาณ12.7ล้านปอนด์ก็เพียงพอแล้วอ่ะท่านผู้ชมคิดอย่างไรครับถ้าเกิดเป็นตัวเลขนี้จริงๆเราควรเซ็นอัมลาบาดมาถาวอไหมใครคิดว่าควรเซ็นกด4ใครคิดว่าไปเอาคนอื่นดีกว่ากด9มาครับแล้วก็มันมีประเด็นนะครับท่านผู้ชมที่เวสซี่สไลเดอร์อดีตตำนานข่าวแมนยูเอเต็ แสดงความเชื่อมั่นนะออกมาฟันธงว่าแมนยูเอตต์ของเอริกเทนฮาร์กจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกก่อนลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์สล็อตสไนเดอร์นะครับกล่าวว่าพวกเขาเป็นโค้ชที่ดีทั้งคู่เลยนะอาร์เนอร์เองก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมขอภัยครับกับเฟนูดในขณะที่แมนยูเอตต์กำลังมั่นใจกับเอริกเทนฮาร์กมากๆถึงแม้ว่าจะพึ่งผ่านซีซั่นที่ยากลำบากก็ตามล่าสุดเอริกได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่แล้ว เช่นเดียวกับลูฟานิสเซรอยผมเพิ่งได้ยินข่าวมาว่าเขาอ่ะจะถูกแต่งตั้งเข้ามาช่วยงานเอริกดังนั้นผมคิดว่าพวกเขาพร้อมสำหรับความท้าทายรับมือกับโปรเจกต์งานที่ใหญ่มากขึ้นยูเนเต็ดมีนักเตะที่น่าทึ่งอยู่มากมายพวกเขาแค่ต้องการเวลาในการสร้างทีมผมมองว่าฤดูกาลนี้พวกเขาจะสามารถคว้าแชมป์ได้สักรายการหนึ่งนะและเมื่อถูกถามว่า ทีมไหนมีโอกาสจะควา้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ก่อนกันระหว่างลีพูลกับแมนยูเอตส์สไนเดอร์ตอบว่าแมนเชสเตอร์ยูเอต์พวกเขา,ามีเวลาที่จะสามารถสร้างสรรค์หรือว่าทำบางสิ่งบางอย่างเอริกเทนฮารได้อยู่ต่อพวกเขามั่นใจมากขึ้นดังนั้นฤดูกาลนี้พวกเขาจะแข็งแกล่งมากกว่าฤดูกาลที่แล้วอันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของสไนเดอร์นะครับตำนานข่าวแมนยู สไนเดอร์มาแล้วไกตันมาหรือยังทีนี้กลับกันมาที่เรื่องของเมสันกรีนวูดที่เราพูดค้างไว้ในช่วงต้นคลิปนะครับข้อมูลจากโรมาโน,โ,นโอลิปิกบักเซยอย่างที่ผมพูดเมืม่อสักครูน่นี้ยืนคอเสนออย่างเป็นทางการให้กับแมนยูเอตตดพิจณา,าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดที่มีการพูดคุยกันอยู่คือแมนยูเอต็ดต้องการใส่เงื่อนไขเซลล์ออนคลอสหรือว่าส่วนแบ่งจากการขายเมสันกรีนวูดในอนาคต หากว่ามักเซยจะขายต่อแมนยูแต่ต้องการส่วนแบ่งอยู่ที่40-50%แมนยูนะครับบอร์ดบริหารอ e ีนีออสที่เข้ามาทําฟุตบอลชุดใหม่อาจจะมองว่าถ้าเกิดกีนวูดไปอยู่กับมักเซยแล้วฟอร์มการเล่นดียิงกระชูดปูดปารแล้วมักเซยจะขายกีนวูดต่อแมนยูก็ต้องการส่วนแบ่งการขายในอนาคตแล้วก็เรียก ตัวเลขเปอร์เซ็นต์นะต้องการส่วนแบ่ง40-50เเลยโอ้โหเขียวมากทีนี้นะครับท่านผู้ชมขยับกันมาที่เรื่องของดิวขาเข้ากันบ้างเมื่อคืนนี้ก็เป็น breaking n e w จุดเริ่มนะครับรายงานมาจากคิสวีเลอร์ผู้สื่อข่าวเทียสามของ Daily Mail แล้วก็คอนเฟิร์มโดยโรมาโนว่าเป็นข้อมูลจริงเขาบอกว่าแมนยูเต็ดทำการยื่นบิดที่2ปรับปรุงข้อเสนอให้กับทางเอเวอเรตพิจารณาในดิวของแบรนดเวด ก็ยืนไปนะครับเงินต้น45ล้านปอนด์แอดออนโบนัส5ล้านปอนด์เป็นแพ็กเกจ50ล้านปอนด์ในการคว้าตัวแบรนเวดโอ้โหแล้วก็วีเลอร์บอกว่าข้อเสนอนะครับแพ็กเกจของมักเซย์เงินทั้งหมดอยู่ที่27ล้านปอนด์แล้วก็แมนยูอะต้องการที่จะขายกีนวูดให้กับมักเซยให้ได้เพื่อที่จะ มีเงินนะครับมาสมทบทุนในการเซ็นแบรนเวดอันนี้เป็นข้อมูลจากวีเลอร์ข้อเสนอที่หมักเซยยื่นมาแพ็กเกจทั้งหมด27ล้านปอนด์แมนยูต้องการเงินในการขายกีนวูดเพื่อมาต่อทุนซื้อแบรนเวดทีนี้นะครับในส่วนของแบรนเวดเนี่ยเอวัตตันก็ยังคงไม่พอใจออนสตีนเขาบอกว่าข้อเสนอล่าสุดของแมนยูที่ยื่นไปบิดส มันยังคงต่ำจากการประเมินของเอเวอตันค่าตัวที่ตั้งเอาไว้จะถูกปฏิเสธอย่างแน่นอนเอเวอตันน่ะเห็นแมนยูเอเต็ดในอดีตเคยซื้อแฮร์รี่แม็กควายมาแล้วแล้วก็มองว่าแบรนดเวด่ะนายถูกจับไปอยู่ในกลุ่มลักษณะประมาณนั้นที่สามารถเรียกค่าตัวได้อ่ะหรือแม้กระทั่งเวสซี่โฟฟาน่ากวาดิโ นักเตะทุกคนถูกขายในราคาค่าตัวที่เกินมากกว่า70-75ล้านปอนด์ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาดังนั้นเอเวอเรตตนต้องการค่าตัวจากแบนเวดอยู่ในเลทตัวเลขประมาณนั้นนั่นแหละนะแล้วก็ล่าสุดนะครับวีเลอร์คนเดิมท็อปฟอร์มอีกแล้วเทียสามจาก Daily Mail เขาบอกว่าแมนยูจเตใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงค่าตัว43ล้านปอนด กับทางบาเยอร์มิวนิกเพื่อคว้าตัวเด l i ลิกในส่วนของดิวอูกาเต้กองกลางตัวรับสายดีเฟนซ์จ๋าๆของปารีสแซงต์แชมงนะครับที่แมนยูก็มีข่าวยูยตลอดนะครับลูมาโนบอกว่าก็ยังคงติดต่อพูดคุยดิวยังไม่ล่มการเจรจาเนี่ยพูดคุยอย่างต่อเนื่องแมนยูเตชัดเจนว่าอยากได้ตัวอูกาเต้นักเตะก็ไฟเขียวไม่มีปัญหาเรื่องของเงื่อนไขสัญญาส่วนตัว ต้องการย้ายมาเล่นในถิ่นโอทฟอร์ดล่าสุดนะครับข้อมูลจากเลอร์เทนสปอร์ตของเบอร์นาดที่เป็นสายหลีกเอิงฝรั่งเศสเขาบอกว่าแมนยูเต็ดอันนี้ก็เป็น breaking n e w เหมือนกันยื่นข้อเสนอตัวเลข38ล้านปอนด์บวกกับโบนัสแอดออนให้กับปารีสแซง์แมงพิจาณาอยู่ที่ว่าหลุยส์เอลลิเก้คือการทีมของปารีสนะครับต้องตัดสินใจว่าเขาจะ ปล่อยตัวอูกาเต้ให้กับแมนยูหรือไม่โอ้โหเท่ากับว่าเมื่อคืนนี้3ดิวนะครับที่แมนยูเต่ต้องการตัวเดลิกแบรนเวดอูกาเต้จากทิศทางข่าวแมนยูเต่ยื่นข้อเสนอไปหมดเลยนะครับทั้ง3ดิวไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะว่าเกิดขึ้น กับแมนยูเพราะปกติแล้วนะครับถ้าเป็นบอร์ดเก่าทําทีละดิวทำดิวเยอะไม่ได้ปวดหัวงานโหลดอืมคืนนี้เราน่าจะมีไลฟ์สดมาพูดคุยแล้วก็สรุปภาพรวมข่าวสารทั้งหมดของแมนยูเต็นะครับทั้งดิวขาเข้าดิวขาออกแล้วก็สถานการณ์อนาคตของนักเตะหลายๆคนเดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันต่อในไลฟ์สดคืนนี้ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเปิดรับการแจ้งเตือน ให้กันด้วยนะครับสามารถกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างแล้วก็ฝั่งสปอนเซอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิง่งแล้วก็โกโก้ของทางยูจนินผมทิ้งช่องทางการสั่งหน้าร้านของช h อป e ีไว้ที่ปักบุตรคอมเมนต์วีดีโอทูบด้านล่างทิ้งท้ายกันด้วยภาพของลูฟฟฟนดิสรอยนะครับที่มีแฟนบอลพบเจอกาลังเดินอยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์รอเปิดตัวยังเป็นทางการอยู่นะครับพี่มะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ